ทักทายทุกท่านจ้าจากป้านา มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเห็นหรือเปล่าอ่าเพิ่นว่าโอ้ ลืมได้ลืมดีกินไข่กับบ่อยู่ละแบบนี้ <laughs> แต่ว่าเมื่อคืนนี่มานี่ลัดไปบ้านผู้ใดก็เข้าบ่ได้เข้าไปแล้วก็บ่มีเป็นพิมพ์แม่สนองเป็นน้ำเอียง ทำงานให้มีความสุขนะคะคุณแม่สนอง อง เออแมนอยู่ น่ารักเนาะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งแม่ มานั่งเบิ่งครับ เอามองเห็นหรือเปล่าน่ะ มันไม่มีดั้งมันก็เลยหลุด อืม เลิกงานมากก็ยังอาบน้ำบ่ได้เลยนะ ต้องมาเปิดบ้านสักก่อนรอให้สายๆจังหน่อยจังสิอาบ ไล่ไล่กลับมาเองก็ย่างน้ำกลนมาเนาะ บันองศาเท่ากันแต่ความเย็นไม่เท่ากันเป็นว่าเนาะ ดูดูดีดูดี เอง เพิ่งออกกะมาจ้าเพิ่งออกกะมา บ่ท่านได้ไปหา คุณยุพินพวงภูกำลังรับชม กลับมาแล้วก็ยังบ่ทันได้นอนอยู่รอเปิดบ้าน วันนี้แม่แม่ คุณลุงอุดมเพิ่นเข้าบ่ได้ คนเพิ่นกลับไปแล้ว ธุระเนาะยามมื้อเช้ามันก็มีแต่ธุระทุกคนน่ะฟ้าวฟ้าวกันทุกคนเนาะ ช่วง ถ้าวัดแล้วใส่ได้หลายปีเนาะ สวัสดีค่ะคุณออนี่รัดนี่ช่วงเขาเขากะ กะดึกนี่สิได้เข้าช่วงเย็นเนาะเข้าบ้านเพื่อนแต่ช่วงเช้านี่เนี่ยข้านี่ฝ้ายเด้อจ้ะ มันจังสิเข้าได้ นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง ทำไม
บ้า
ว้าว อยากไป ไม่อยากไปก็อย่างงอแงนะ เขาไม่ให้งอแงนะครับ เป็นยังไงเนาะคุณสุรพลหนาวแว่นจ้ะ อ๋ออยากได้แว่นเอาใส่ไปยายมีเยอะแยะแว่นน่ะ กว่าจะได้ไอเหรียญ เบิกมาก็แว่นคงจะอภัยเจ้าของกับค่านั่นค่านี่ไปตลาดมาเนาะ น้ำก็บ่ท่านอาบอยู่ ทำงานให้มีความสุขนะคะคุณแม่สนอง อทุจ้าก่อนอทุจ้าสวยๆไม่ทำขี้โกงใหญ่ ไม่พาไปเดินเล่นเอา เอาเอาไม่ <laughs> เห็นหรือเปล่าอุ้ยนั่นไงนั่นตัวแล้วเนาะ ข้างใดก็ว่าอากาศเย็นยามเมื่อคืน สมุทรปราการก็เย็นค่ะเห็นไหมน้องหมามุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง ชอบไหม ชอบไหม เย็นเย็นจ้าบ่หนาวชอบชอบแบบนี้จ้าติ เมื่อคืนนี่เนาะเมื่อคืนนี่มันนี่รัดอันหนาวละวันพุธสีเขียวเหนียวซับแต่วันนี้มาใน น้องหมานุ่งนิ่งนุ่งนิ่งน่ารักน่ารัก เอฟเฟกต์ มาแล้วก็เขาบ่ได้หลายคนได้เดียวเบิ่งแล้ว เขาบ่ได้แตะเข้าไปตรงรูปโปรสามสี่รอบก็ยังบ่ได้เลยก็เลย ปัดเข้าไปทางอันรูปโปรไฟล์เพิ่นจังได โอ้บัดใดเพิ่นให้เฮ็ดจังซี่บ่วะ ไปเล่นอยู่ไสล่ะ ว่างหันเข้ามา อีกจัก เท่าใดล่ะ มากมายค่ะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจมณีรัตน์กับหลานน้อยตัวน้อยๆน้องมาเบลตัวนี้ลพบุรีจ้า เป็นจังไหนจ้าลพบุรีหนาวบ่ เขาสู้หน้าหนาวติเอาปลูกเอาเองบ่ เลี้ยงเอียงก็แพงอันนั้นเนาะ ก็ได้เลี้ยงแล้วก็ได้ กลับมาแล้วก็ยังบ่ทันได้นอนอยู่รอเปิดบ้าน วันนี้แม่แม่ยามมื้อเช้าเนาะ เขาหากันก็ยากจักว่าเป็นน้ำเอียง เมื่อคืนนี่เขาสามบ้านสี่บ้าน โปรไฟล์เพิ่นนั่นล่ะ ยินดีค่ะคุณสุรพลจากแม่สนองเนาะเหลือสองคนไปแล้ว สามสี่ น้องหมานุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนะเพิ่น ผ่านไปผ่านมาทักทายกันได้นะเอาปลูกเอาเองบ่ เลี้ยงเอียงก็แพงอันนั้นเนาะ ก็ได้เลี้ยงแล้วก็ได้ สวัสดีค่ะป้านา ยายน่ารักเหมือนยายจ้ากอดกอดอะไรอะไร อันนี้อะ เอาอะไร ว่าเป็นน้ำเมียงเขามาแล้วก็โยงมาได้เนาะคุณสุรพลเนาะ ยายี่ยายี่ยา เอา เอออ่ะเห็นหรือเปล่าล่ะทีเนี้ยเห็นยายหรือเปล่า อ่า มาเปิดบ้านให้ครับขอบคุณนะคะมาที่มาเปิดตาให้เป็นคนแรก หนาวที่หลัง ยางอยู่เบิดคืนเนาะ นี่ผู้ใดเป็นคือกันบ่ ก็บ่ได้ อ้าเพิ่นว่าโอ้ ลืมได้ลืมดีกินไข่ก็บ่อยู่ละแบบนี้ นะคะ เอาผ้าห่มไปด้วยลูก ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจขอบคุณนะคะคุณสุรพล เอาสวัสดีค่ะคุณพี่โสพล เปลี่ยนโปรขอบคุณมากมายค่ะเชิญเข้าบ้านนะคะ ไปหาแม่ไม้ไป ไป ไปแม่ไปปลุกแม่เออ เออ ต้องวัดสายตานะถึงจะดี ก่อนซื้อ ชื่อเขาค่ะ อืมแมนอยู่ ต้องออกแล้วกดเขาทางซื้อเขา แมนแหละแม่สนอเมื่อเช้าเนี่ย ขนาดมันนี่ดีคุณมณีรัตน์มาแวะส่งแรงใจขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมากันไปเกี่ยวหญ้าให้ให้เพิ่นนะ เอาทุกทางเนาะโอ้ยขยันเกษตร ฟาร์มเป็นฟาร์มหรือว่า แต่เช้ามานี่อาหารมื้อแรกกับแม่น้ำเต้าหู้ไอ้คนนำ โอ้ยมันนี่ล่ะจะมาง่วงแท้เนาะ เพราะว่าได้เพื่อนเขามาพอดี ก็เลยบ่ลุกก็เลยเลยเลยซะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันพฤหัสพนะ อ่ะดูกล้องหนูดูโน่นเห็นแล้วปะ เห็นกันแล้วเหมือนกันไหมล่ะยายหลานนะ <laughs> สายตาเสียไม่เอามันตึงดิ่งตึงตึงตึง นี่เหรอของเล่นหนูเหรออ่ะ แตะเข้ารูปโปรไฟล์นะคะ โอ้ยกินกินไหมกิน อ่าสวัสดีครับก่อนเร็วๆคนรออืมอุ้ยไหมวันคุณนันแม่สนอง แม่สนองก็สวัสดีคุณสุรพลค่ะโยง ได้ได้แล้วโอ้โยงได้แล้ว <laughs> โอ้เขายากอีหลีเด้เมื่อคืนนี่มานี่รัดกับเขาหาเพื่อนยาก ปัดไปปัดมาไปปัดตรงรูปโปรไฟล์ใช่ขอบคุณมาก ส่งยังแบดเซตยังบอย เธอชอบฉันก็ไอ้หนุ่มนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง ทำไม
บ้า
ว้าว ถึงจะเข้าได้ ทักทายทุกท่านครับจากคุณสุรพล โพแก้ว บอปีโสพลอยู่ทางนี้คือหนาวแต่เมื่อคืนนี่หนาวแห้งเฮ็ดทำงานนี่หนาวยัง โอ้ยใส่เสื้อตัวเดียวมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง ทักทายทุกท่านจ้าจากป้านา